โอ้โหต้องบอกว่าสุดยอดไปเลยสำหรับทีมชาติไทยครับล่าสุดนี่ร่างทองครับหลังจากเอาชนะมา สิบศูนย์ กลับมาซ้อมต่อทันทีเลยนะครับไม่สนขอโฟกัสในเกมหน้าเต็มๆที่จะเจอกับเสือเหลืองมาเลเซียถึงขนาดที่ว่าตำนานทีมชาติไทยอย่างเทิดศักดิ์ใจมั่นเนี่ยออกอาการมั่นใจครับชี้ชัดช้างศึกเข้ารอบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนการจับติ้วเอเชียนคัพรอบคัดเลือกหนนี้ไม่ง่ายไม่เบาทีเดียวครับทุกนัดสำคัญพลาดไม่ได้ต้องเข้ารอบในฐานะแชมป์กลุ่มเท่านั้นส่วนหากไทยเจ๋งจริงแต้มคำนวณออกมาพุ่งทะลุติดท็อปโลก แปดสิบห้า ของโลกไม่ยากขณะที่อาเซียนก็สายหินมาเลเวียดนามเจอกันเองประกาศลั่นโอนสัญชาติสู้กันไปเลยจัดมาบราซิลอาร์เจนตินาทั้งหมดนี้ติดตามได้ในแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงครับ สวัสดีครับแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงวันนี้นะครับเราก็ต้องบอกนะครับโอ้โหช่วงนี้ข่าวมาเยอะนะครับข่าวบอลในอาเซียนนี่ต้องบอกว่ากระแสแรงตั้งแต่เกมแรกที่เริ่มต้นขึ้นมาเลยนะครับล่าสุดเลยเนี่ยนะครับก็ต้องยอมรับนะครับหลังจากที่ทีมชาติไทยเก็บสามแต้มไปแบบชนิดที่ว่าเคลียร์คัดถล่มตีมอไป สิบศูนย์ เนี่ยนะครับก็ตอนนี้เดินทางถึงบ้านเรานะครับก็ซ้อมเลยโอ้โหต้องบอกว่าเมื่อช่วงเย็นเนี่ยลงสนามฝึกซ้อมแบบเต็มที่นะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ลงส่วนคนที่ลงหรือว่าสภาพร่างกายเนี่ยเพิ่งแข่งขันมาเนี่ยนะครับก็จะมีการฟื้นฟูร่างกายใช้เวลาฝึกซ้อมประมาณสักหนึ่งชั่วโมงครับก็ตามสูตรตามฉบับนะครับก่อนการฝึกซ้อมเนี่ยนิโคลัสมิเคลสันแบ็คของทีมชาติไทยก็เปิดเผยนะเขาก็บอกว่าเขาดีใจนะครับแล้วก็ภูมิใจมากที่สามารถทำประตูให้กับทีมชาติไทยได้แล้วก็หวังว่าจะสามารถทำประตูได้อีกก่อนหน้านั้นเนี่ยนิโก้ก็เคยทำได้แล้วไงที่ธีราทรเปิดไปแล้วก็หม่งเข้านะครับในขณะที่รายการอาเซียนคัพเนี่ยเราจะประมาทคู่แข่งไม่ได้เลยนะเรื่องของสภาพสนามอาจจะเป็นอุปสรรคยากของเราโอ้โหนิโก้บอกนะแต่ก็เชื่อว่าจะผ่านไปได้ในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับส่วนตำแหน่งเนี่ยที่ถูกโยกไปเล่นทางด้านแบ็กซ้ายเนี่ยเจ้าตัวก็บอกว่าซ้ายขวาได้หมดอะนะเออนิโคลัสเนี่ยไม่ได้มีปัญหาตรงนี้แต่ถ้าเลือกได้ก็เลือกแบ็คขวาดีกว่านะเดี๋ยวลองไปฟังบทสัมภาษณ์ของเจ้าตัวกันเลยนะครับ
Felt uh, really great and um, also proud and um, hope to score more.
ก็เขารู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจมากที่สามารถทำประตูได้ แล้วก็เขาก็หวังว่าจะสามารถทำประตูเพิ่มได้อีกครับผม
คิดว่าในรายการอ่าอาเซียนคัพเนี่ยมันมีความยากง่ายยังไงบ้างครับ
But yeah, that's only the issues. But I don't think we have that issues in in our team anyways. So yeah.
ก็สิ่งที่เขามองว่ายากก็อาจจะเป็นเวลาเจอกับทีมเล็กกว่าที่เราจะประมาทคู่แข่งไม่ได้ แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของการไม่การประเมินคู่แข่งที่ไม่สามารถประเมินต่ำได้ แล้วก็เรื่องสภาพสนามต่างๆ แต่ก็เขาคิดว่าเรื่องพวกนี้ไม่น่าจะเป็นปัญหาสำหรับทีมเราในการเล่นทัวร์นาเมนต์นี้ครับ
อ่านิโก้เล่นแบ็กซ้ายถือว่าเล่นได้ดีตามมาตรฐานนะครับ แต่ว่าตามตำแหน่งถนัดเขาคือแบ็กขวาคิดว่าถ้าเขาเล่นกลับมาเล่นทางขวามันจะทำให้เขาเล่นได้ดีขึ้นกว่านี้ไหมครับ
So you
If the coach wants me to play on left, I play on left. I'm just happy to play.
ก็เขาก็พร้อมจะเล่นทุกตำแหน่งที่โค้ชสั่งอยู่แล้ว ส่วนตัวเขาเองก็โอเคเขา prefer หรือว่าเลือกถ้าเลือกได้ก็อยากจะเล่นแบ็คขวาอยู่แล้ว แต่ว่าไม่ว่าโค้ชจะให้เขาเล่นตรงไหนเขาก็พร้อมเล่นได้หมดครับตามที่โค้ชสั่ง
เกมต่อไปมองคู่แข่งไงบ้างครับมาเลเซีย
So this uh, game really seriously and yeah, attack them from, from the start of the game.
ก็เขาคิดว่าจะเป็นเกมที่ไม่ง่ายแน่นอน เพราะว่ามาเลเซียก็เป็นทีมที่เล่นได้ดุดันนะครับ แล้วก็เขาก็มองว่าเป็นทีมที่มีศักยภาพสูงกว่าทีมมาเลเซียที่เราเล่นมา เพราะฉะนั้นเราก็ต้องพยายามโฟกัสแล้วก็จริงจังกับการเล่นกับมาเลเซียให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ
ครับสุดท้ายนี้อยากให้พูดเชิญชวนแฟนบอลเข้ามาให้กำลังใจ ในสนามหน่อยครับ
Say something to the fan to invite them to support us.
Yeah, um, right now we just came from a game that we won uh, ten zero, and, um, uh, and it, it was for um, uh, Fan Bon Thai, and um, yeah, we just want to show that we are um, giving everything uh, in every game, and uh, we will do our best, and we will fight, um, fight for the nation and uh, Fan Bon Thai.
ครับก็จากหลังจากที่เราเพิ่งชนะมาได้ในเกมแรก สิบศูนย์ เนี่ยเขาก็อยากจะแสดงศักยภาพทั้งหมดให้แฟนบอลไทยได้เห็น แล้วก็พยายามทำเต็มที่เพื่อแฟนบอลชาวไทย ทุกคนที่รอเชียร์เราอยู่ครับ
เอาละครับ นั่นก็คือบทสัมภาษณ์ของนิโคลัสนะ แต่ต้องบอกนะครับว่าพอฟอร์มทีมชาติไทยดีขนาดนี้เนี่ยนะครับ ล่าสุดเลยนะครับ อดีตทีมชาติไทยแหละครับ ตำนานนะ อย่างณเทิดเนี่ยก็เอ่ยปากเลยนะครับ บอกว่าทีมชาติไทยของเราชุดนี้เนี่ยเข้ารอบแน่นอนฟันธงแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับซึ่งณเทิดนะครับเทิดศักดิ์ใจมั่นผู้อำนวยการเทคนิคทีมนากาเวิลด์ในลีกกัมพูชาเนี่ยก็ได้เข้าไปชมเกมในสนามโอลิมปิกกรุงพนมเปญด้วยนะครับ มุมมองของณเทิดที่ดูฟอร์มสองทีมร่วมกลุ่มของทัพช้างศึกแล้วเนี่ยเขาบอกว่าเกมสูสีพอๆกันนะ มาเลกับกัมพูชาเนี่ยก็ทำการบ้านให้ไทยไง ก็ถือว่าทั้งสองทีมเนี่ยดีเหมือนกันนะแต่ว่านัดแรกกองหน้าโคลัมเบียที่โอนสัญชาติของกัมพูชายังไม่ได้ลงนะเอออาการอาจจะยังไม่ได้ฟิตพร้อมสมบูรณ์เนี่ยยังเจ็บนิดๆหน่อยๆส่วนกองหลังที่โอนสัญชาติจากญี่ปุ่นถือว่าดีนอกนั้นก็เฉยๆธรรมดาจริงๆมาเลเซียฟอร์มนัดแรกไม่ดีเท่าไหร่กองหลังช้าโดมินิกตันที่เคยเล่นไทยลีกนั่นแหละตัวนั้นแหละแต่กองกลางโอนสัญชาติเบอร์สิบเฮนดริกดอสซันโตสดีฉลาดเทคนิคดีนะครับดูแล้วทั้งมาเลและก็กัมพูชาน่าจะเสร็จไทยทั้งหมดแหละไทยได้เล่นในบ้านทั้งสองเกมเอาชนะได้อยู่แล้วเข้ารอบแน่นอนฟันธงนะเทิดว่าอย่างนี้นะครับเอา เอาก็เอานะครับ หลังจากถล่ม สิบศูนย์ อะไรอะไรมันก็ดีไปหมดแหละครับ แต่ถ้ามาดูนะครับในการแข่งขันครั้งนี้เนี่ยทีมชาติไทยเราได้พูดกันไปแล้วนะ ว่าถ้าหากว่าชนะรัวๆเนี่ยแต้มมันก็จะพุ่งเยอะมากเลยไล่เรียงจากชนะติมอร์มาเลสิงคโปร์กัมพูชา ถ้าเก็บได้หมดนะครับแล้วรอบรองเนี่ยเย่าเยือนใช่ไหมไม่ว่าจะเจออินโดหรือเวียดนามนะครับมันก็จะสลับกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยบวกรวมทั้งหมดเนี่ย สิบสามจุดแปดแปด นะครับโอ้โหทำให้ไทยของเราเนี่ยแต้มเพิ่มขึ้นมาเนี่ยอาจจะไม่มาก แต่ก็ถือว่าได้เพิ่มสิบกว่าแต้มก็น่าสนใจเลยทีเดียวนั่นเอง อันนี้คือหมายความว่าแชมป์นะ ถ้าหากไม่แชมป์มีแต้มลบด้วยนะครับ แต่ขณะเดียวกันนะครับ โปรแกรมใหญ่สำหรับทีมชาติไทยก็มีการจับสลากออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องดูกันหน่อยครับ นั่นคือเอเชียนคัพรอบคัดเลือกนั่นเองนะครับ ทีมที่เหลือเนี่ยมี ยี่สิบสี่ ทีมแบ่งเป็น หก กลุ่มนะครับ กลุ่มละ สี่ ทีม คัดเอาที่ หนึ่ง ของแต่ละกลุ่มรวม หก ทีมผ่านเข้าไปเล่นรอบสุดท้ายเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด คือเอาง่ายๆ ทีมเดียวพลาดไม่ได้นั่นหมายความว่าถ้าคุณเป็นโถหนึ่งอย่างไทยเนี่ยไปเจอทีมโถสองเนี่ยอย่างเติร์กเนี่ยคุณพลาดไม่ได้ คุณต้องเก็บเต็มเลยนะครับ โถสามพลาดไม่ได้ โถสี่พลาดไม่ได้ คือต้องบอกว่าทุกนัดสำคัญและที่สำคัญเนี่ยแต้มในการคูณค่าสัมประสิทธิ์เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ คือผมคำนวณมาให้แล้วนี่ถือว่าเป็นรายการใหญ่นะ เล่นฟีฟ่าเดย์ให้ตายเนี่ยชนะนัดหนึ่งก็บวก สองสาม แต้ม สี่ แต้ม ถ้าเล่นกับทีมต่ำกว่าเนี่ยนะครับแต่ถ้าเล่นในรายการนี้ไม่ว่าจะทีมห่างกันแค่ไหนก็แล้วแต่คุณมีโอกาสเก็บแต้มเป็น สิบ สิบ แต้มจากเกมเดียวอะนะครับ คือต้องบอกว่าไทยอันดับ เก้าสิบเจ็ด นะ ณ ขณะวันนี้นะครับ แล้วก็เติร์กเนี่ย หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ไชนีสไทเป หนึ่งร้อยหกสิบห้า และศรีลังกาอันดับที่ สองร้อย นั่นเองนะครับ ถ้าบวกจาก เอ เอฟ เอฟ ที่เราได้มา สิบสามจุดแปดแปด เนี่ยนะครับ อันนี้คือตีว่าแชมป์นะ แล้วเกมในรอบคัดเลือกของเอเชียนคัพเนี่ยมันไม่ได้ยากถึงขนาดที่ว่าชนะไม่ได้ไง ถ้าไทยทำได้แบบสุดยอดจริงๆ ตีว่าแบบร่างทองนะครับ ชนะทุกนัดเลย ไทยเราเนี่ยจะบวกแต้มแบบรัวๆถึง สี่สิบ กว่าแต้มเลย อายกตัวอย่างผมคำนวณมาให้แล้ว ไทยเจอเติร์กเนี่ย ถ้าไทยชนะไทยได้ แปดจุดเจ็ดศูนย์ นะครับ ไปกลับคูณสองเข้าไปนะครับ แต่ แต่ถ้าแพ้ผมตั้งข้อสังเกตนะ ถ้าถึงแพ้ถ้าไทยไปแพ้สักนัดเดียวนะครับ เราลบสิบหกครับ คือขี้แตกครับ โอ้โห นัดเดียวสะเทือนล่วงหล่นเลยร้อยไปเลยนะฮะ ถ้าเสมอเนี่ยลบ สามจุดแปดศูนย์ ก็ยังพอทำเนานะครับ อันนี้แค่เจอเติร์กนะ เจอไต้หวันครับ ถ้าชนะเนี่ยต้องบอกว่าเราบวกเจ็ดนะ คูณสองก็สิบสี่นะครับ แต่ถ้าเสมอลบห้านะครับ แต่ถ้าแพ้ลบสิบเจ็ดหนักกว่าเติร์กอีกนะครับ ถ้าแพ้เนี่ยเราเคยแพ้ไต้หวัน หนึ่งศูนย์ นะครับ อย่า อย่าหาว่าหมูนะ เออ เราแพ้เขามานะเออ ตรงนี้นะครับ อันนี้ผมคิดในมุมทุกมุมเลยนะครับ แต่ถ้ารวมมาแล้วเนี่ย ถ้าชนะหมดเนี่ยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวซัมให้ดู แต่ว่าถ้าเจอศรีลังกา อันเนี้ยชัวร์ หก นัดที่เราเจอมาทุกครั้งเราชนะรวดหมดเลย อันนี้ไม่น่าแพ้อยู่แล้วนะครับ ก็บวกสี่ จุดสี่แปด คูณสองก็แปดเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเสมอลบแปด ถ้าแพ้ลบยี่สิบ โอ้ย โอ้ยตายต้อง ต้องตัดขาเลยนะฮะ ถ้าแพ้นี่เสียดายมากนะครับ รวมแล้วเนี่ยถ้าไทยชนะทั้งหมดเนี่ยบวกอยู่ สี่สิบ สี่สิบ แต้มอะครับทุกคนฮะ เราจะทะลุขึ้นไปอยู่อันดับที่ แปดสิบห้า ของโลกทันทีครับ โอ้โห แบบเชิดหน้าชูตาอันดับโคตรโหดอะ แปดสิบห้า ของโลก เรียกได้ว่าทะลุ multiverse พุ่งข้ามไปอีกมิติหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ อันดับ แปดสิบห้า ของโลก อันนี้อยากจะเห็นแบบนั้นจริงๆ อ่ะเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าจะทำได้ไหม แต่ในทางกลับกันสมมติว่าถ้าแพ้นะ ในทางแบบโคตรแย่เลยนะ แพ้สักสองเกมนะครับ เมื่อกี้เราบวก สี่สิบ นะ แพ้สองเกมเราลบประมาณ สามสิบห้า แต้ม โอ้โห ไอ้ที่ทำมาทั้งหมดเท่าเดิมครับ คือสิทธิ์ที่เราจะไปอันดับ แปดสิบห้า ได้ก็คือชนะรวด เพราะว่าถ้าแพ้แค่สองเกม สมมติแพ้ไต้หวันเกม แพ้เติร์กเกม นั่นแหละครับ เรียบร้อยครับ เราก็จะอยู่อันดับเดิมๆเนี่ยแหละครับ บวกสุดท้ายแล้วบวกไปบวกมาบวกห้าแต้มอะไรอย่างนี้นะฮะ ขี้ริ้วขี้เหร่กันเลยทีเดียวนั่นเองนะครับ เผลอๆอาจจะไม่บวกด้วยนะฮะ อ่ะ ว่ากันไปนี่คือโอกาสในการทำแต้มทะลุมิติของทีมชาติไทยนะครับขณะที่การแบ่งสายในเอเชียนคัพเนี่ยสายที่ดูเหมือนว่าจะเป็นอาเซียนทีมเนี่ยก็คือเวียดนามกับมาเลเซียนะครับ แล้วก็มีเนปาลกับลาว สามทีมมาจากอาเซียนนะครับ สายนี้น่าสนใจเพราะว่าทั้งเวียดนามแล้วก็มาเลเซียเนี่ยโอนตัวเนี่ยนะครับ ตั้งเป้าเลยนะครับ ว่าจะโอนตัวต่างชาติบราซิล หรือว่าพวกอาร์เจนตินาอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาเสริมทีมเพราะว่า ทีมใดทีมหนึ่งเสียเปรียบไงนะครับ ถ้าอีกทีมหนึ่งโอนนะครับ แล้วก็ตั้งเป้ากันมาแล้วนะฮะ มาเลครับจะดึงสองแข้งโอนสัญชาติจากต่างประเทศนะครับ อย่างเบิร์กซันกองหน้าบราซิลของยาโฮดาลุนตาซิม และมานูเอลฮิดาโกปีกขวาจากสีปาหังเข้ามาช่วยทีมลุ้นเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด เพราะว่ามันเอาทีมเดียวนะครับ และการเปิดเผยครั้งนี้มาจากเจ้าชายตวนกูนะครับ อิสมาอิล อิบราฮิม เจ้าชายแห่งรัฐยะโฮนะครับ ซึ่งท่านก็ได้โพสต์ไว้นะครับว่าเอาเบิร์กซันเข้าหลักเกณฑ์พร้อมโอนสัญชาติ และก็กำลังเล่นอยู่ในมาเลเซีย ห้า ปีขึ้นไปขณะที่ฮิลดาโกก็อยู่ในข่ายเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วสู้กันตรงนี้ด้วยในสนามก็สู้โอนสัญชาติก็สู้ เวียดนามก็เดี๋ยวก็มีนะครับ โอนเหงียนซวนซันยังมาอีกหลายคน เพราะฉะนั้นเกมในอาเซียนต่อไปเนี่ยไม่ง่ายสักเกมแน่นอนนั่นเองนะครับ อันนี้คือทั้งหมดทั้งมวล ถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมติดตามกันได้โดยการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหว วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ มาแล้วทริป วี ไอ พี สุด Exclusive ลุยดูพรีเมียร์ลีกถึงประเทศอังกฤษ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปะทะปืนใหญ่อาร์เซนอล พร้อมเกมเดือดหงแดงลิเวอร์พูลปะทะนักบุญเซาท์แฮมป์ตัน ทัวร์สนามฟุตบอลยักษ์ใหญ่แดนผู้ดี เที่ยวชมนครมหาวิหารโบราณของอังกฤษ และเป็นมรดกโลกยูเนสโก ช้อปปิ้งกลางกรุงลอนดอน กินหรูอยู่สบายกับผมแตงโมพงษ์พิสุทธิ์ผิวอ่อน พร้อมออกเดินทาง หกถึงสิบสี่ มีนาคม หกแปด สนใจติดต่อตามรายละเอียดด้านล่างนี้ ครั้งหนึ่งในชีวิตที่คอบอลไม่ควรพลาด